ชมมีรถบรรทุกมันสำปะหลังค่ะกำลังขับรถข้ามสะพานข้ามคลองอยู่ดีๆนะคะแต่สุดท้ายยังข้ามสะพานไม่ไปถึงฝั่งเลยค่ะ มีการที่แบบโอ้โหคอสะพานเนี่ยขาดแล้วก็ทรุดแบบนี้ดูนาทีเกิดเหตุหน่อยค่ะ คุณผู้ชมครับวงจรปิดนี้คือบันทึกเหตุการณ์นาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้คือตอนแรกจะเห็นว่ารถบรรทุกมันสำปะหลังคือขับผ่านมาก่อนที่ตัวคอสะพานที่รถบรรทุกมันสำปะหลังขับข้ามไปเนี่ยจะคอสะพานขาดแล้วก็ทรุดลงไปจนกระทั่งได้ยินเสียงดังสนั่นเข้ามาในวงจรปิดของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะนี่พี่ผู้ชายเสื้อเทาต้องลุกขึ้นไปดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้นมีควันลอยออกมาบริเวณจากที่เกิดเหตุด้วยฝุ่นคลุ้งเลยนะคะ จุดนี้ค่ะอยู่ที่สะพานนะคะในพื้นที่บ้านดงเมืองแอมหมู่ที่1ตำบลดงเมืองแอมค่ะเขาสวนกวางขอนแก่นที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมคะดูสิคะ คือสภาพคอสะพานมันขาดพี่คิงแล้วก็ล้อมันแบบโอ้โหทรุดตกลงไปอยู่แบบนี้ค่ะตัวลูกพ่วงเนี่ยก็อยู่คนละฝั่งกันจากบริเวณแนวร่องปูนตัวแผ่นปูนสะพานที่มันทรุดลงไปอะนะคะ คือคอสะพานทั้งสองเนี่ยขาดออกจากกันตัวแม่อยู่อีกฝั่งตัวลูกอยู่อีกฝั่งเลยนะคะ คนขับรถพ่วงคันนี้คือนายสิทธิชัยภักดีวัย30 ปีเนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพคือทรุดเป็นบริเวณกว้างมากเกือบตกลงไปเคราะห์ดีนะคะที่ลูกพ่วงไม่หลุดออกมา ทีนี้ตัวคนขับรถพ่วงเขาให้การแบบนี้ค่ะ วันเกิดเหตุเขาได้ขับรถบรรทุกมันสำปะหลังไปกำลังกะว่าจะไปชั่งที่บริเวณลานชั่งมันสำปะหลังอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุคือห่างสะพานนี้ไปสักประมาณ10 กิโลเมตร จังหวะที่กำลังขับรถข้ามสะพานอยู่แล้วจู่ๆปรากฏว่าโอ้โหเกิดเหตุดังกล่าวนี้ขึ้นค่ะเขาตัดสินใจปลดตัวล็อกลูกพ่วงออก แล้วก็นำรถตัวลากเนี่ยเหมือนกับมาลากออกจากสะพานทิ้งตัวพ่วงไว้แบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็มีการโทรแจ้งอู่โทรแจ้งเจ้าของรถให้มาช่วยเหลือก่อนที่จะช่วยกันยกรถขึ้นจากบริเวณตัวสะพานที่ทรุดลงไปฟังเสียงคนขับรถบรรทุกหน่อยค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจมาเส้นนี้ทำไมไม่ไปมิตรภาพ
ก็ คนเขามาด้วยครับ คนเจ้าของร้านครับ
เขาแนะนำให้เรามาเส้นนี้เหรอ
ครับครับเขาก็ขึ้นมารถมากับผมนั่นแหละครับ เขาบอกว่าให้วิ่งทางนี้ครับตอนที่ขับมามัน
อืม
ผมก็ขับมาตามปกติครับ มันก็ยุบลงไปเองครับ
อืม อืม
ตอนนั้นตกใจไหมพี่ ตกใจครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะโอ้โหตามต่างจังหวัดก็จะเห็นว่ามีรถบรรทุกแบบนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นใครที่ขับรถบรรทุกหรือว่าสัญจรอยู่ระมัดระวังกันหน่อยนะคะ ทีนี้ล่าสุดนายอำเภอเขาสวนกวางพร้อมด้วยนายกเทศมนตรีอบต.ดงเมืองแอมค่ะแล้วก็ผู้นำชุมชนนะคะได้ลงพื้นที่ในการตรวจสอบที่เกิดเหตุบอกว่าตอนนี้กำลังเร่งเคลียร์สะพานแล้ว
ตกปุ๊บนะครับ คอสะพานอาจจะทำให้ดินชุ่มนะครับ
ให้สามารถกลับมาใช้งานสัญจรได้ตามปกติ
บวกกับมีรถบรรทุกพ่วงเนี่ยเขาสัญจรไปนะครับแล้วก็บรรทุกน้ำหนัก
ซึ่งหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบอีกครั้งว่าสาเหตุนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่
ค่อนข้างเยอะ นะครับก็เลยทำให้คอสะพาน
เนื่องจากว่าช่วงนี้ต้องยอมรับเลยว่ามันมีปริมาณน้ำเยอะหน้าฝนนะคะ
นะครับ ในการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นนะครับ
น้ำปริ่มสะพานเลยประกอบกับรถบรรทุกอาจจะบรรทุกน้ำหนักเยอะด้วยก็เลยทำให้คอสะพานทรุดแล้วก็ขาดแบบนี้ค่ะ
เราคงจะต้องลำเลียงนะครับ รถพ่วง นะครับที่ติดอยู่ออกไปก่อน นะครับโดย คำแนะ
บ่าย